อีกคำนะครับแม่ เฮ้ย นี่มันสก๊อตไบรท์นี่ เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยเจ้าของร้าน
ขอโทษนะคะ คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
คุณก็แหกตาดูสิว่านี่อะไร
เออสก๊อตไบรท์มันจะเป็นไปได้ไงคะคุณลูกค้า ปกติร้านอาหารร้านเราเนี่ยเข้มงวดเรื่องอาหารมากเลยนะคะ
เข้มงวดเหรอ ถ้าเข้มงวดแล้วมันจะมีสก๊อตไบรท์ในนี้ได้ยังไง
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ มิน มานี่สิ
ค่ะคุณแอน
นี่ เธอล้างจานยังไงคะ ปล่อยให้มีสก๊อตไบรท์ลงมาในชามอาหารของลูกค้าเนี่ย
เออขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ยังไง
พอเลยพอเลย นี่คุณจะรับผิดชอบกันยังไงเนี่ยคุณพูดมาเลยดีกว่า
ใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้า เอาแบบนี้นะคะ ทางร้านเราเนี่ยขอรับผิดชอบโดยการให้ลูกค้าทานอาหารมื้อนี้ฟรีได้ไหมคะ
แค่ทานฟรีแค่นั้นเหรอ คุณรับผิดชอบได้แค่นี้เหรอ แล้วนี่ถ้าแม่ผมกินเข้าไปเนี่ยจะเป็นยังไง แม่ผมตาบอดด้วยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ยทานอาหารมื้อนี้ได้ฟรี แล้วก็ฟรีอีกหนึ่งมื้อนะคะ โดยที่สั่งอาหารได้ไม่อั้นเลยค่ะคุณลูกค้า
มด ไม่เป็นไรหรอกลูก ร้านเขารับผิดชอบแค่นี้ก็ดีแล้ว ทางร้านน่ะเขาคงไม่ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก และอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ยังไม่ได้กินเข้าไปด้วย
เอางั้นเหรอแม่
อ่า
ก็ได้ นี่ผมเห็นแก่แม่หรอกนะ ผมถึงไม่เอาเรื่องร้านคุณอะ
ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ
ไปเถอะแม่
โอ้ยไอ้แว่นนี่เกะกะจริงๆเลย
แม่ เมื่อกี้แม่ไม่น่าห้ามฉันไว้เลย ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเจ้าของร้านว่าอาจจะรับผิดชอบด้วยการจ่ายเป็นเงินให้เราก็ได้
หืมเอ็งนี่ไม่ฉลาดซะเลยขืนเอ็งยืนยันจะให้เขารับผิดชอบมากกว่านี้เกิดเขาสงสัยขึ้นมาล่ะว่าเราทำอะไรไว้ เราอะแหละจะซวย
เออใช่จริงด้วยแม่นี่ฉลาดจริงเลย
เฮ้ยข้าเป็นแม่เองนะ
โอ้ยขอโทษครับ งั้นตอนนี้เรา ไปล้างท้องรอกินของฟรีกันดีกว่าพรุ่งนี้กินฟรีกันไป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 ไม่ต้องใช้แล้วไม่เท้าเลยไป
มิน ปกติร้านเราเนี่ยไม่เคยพลาดเรื่องนี้เลยนะ
หนูทราบค่ะ หนูเองก็งงเหมือนกันว่าสก๊อตไบรท์นี่มาอยู่ในจานอาหารลูกค้าได้ยังไง เดี๋ยวนะคะคุณแอน ที่ร้านเราไม่ได้ใช้สก๊อตไบรท์ล้างจานนี่คะ
จริงด้วย ฉันเป็นคนบอกเธอเองว่าให้ใช้ฟองน้ำล้างจานเพื่อไม่ให้จานเราเป็นรอย
งั้นก็แสดงว่าสก๊อตไบรท์นี่ไม่ใช่ของเรางั้นสิคะ
จริงด้วย แล้วสก๊อตไบรท์ในชามอาหารลูกค้าเนี่ยมันมาจากไหน หรือว่า
อ้าวคุณแอนไปไหนคะ นี่มัน
มิน เราสองคนเนี่ยโดนสองแม่ลูกนั้นหลอกเขาให้แล้วไง
แม่
เอาไงต่อดีคะคุณแอน
จริงสิ ฉันเพิ่งบอกสองคนแม่ลูกนั้นว่าให้กลับมาทานอาหารฟรีได้อีกหนึ่งมื้อ ยังไงสองคนนั้นก็ต้องกลับมาแน่นอน
แล้วถ้าสองคนนั้นกลับมา คุณแอนจะจัดการสองคนนั้นยังไงคะ
คิดว่าฉันจะยอมให้โดนหลอกฝ่ายเดียวเหรอ ร้ายนักนะสองแม่ลูก
ค่อยๆเดินนะแม่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าสั่งอาหารได้เต็มที่เลยนะคะ
งั้นผมไม่เกรงใจนะ เอาอันนี้ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ แล้วก็ อันนี้อ่า
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้าคะ สั่งอาหารเยอะขนาดนี้จะทานหมดเหรอคะ
อ้าวก็บอกไม่อั้นไม่ใช่เหรอ งกเหรอ
อ๋อ ไม่ได้งกไม่ได้ห่วงค่ะแต่กลัวว่าลูกค้าสั่งมาทานเยอะจะทานไม่หมดก็แค่นั้นเองค่ะ
โอ้ยเรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย จัดไปตามที่สั่งแล้วกัน
ได้ค่ะ อาหารที่สั่งได้ครบแล้วนะคะคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะคะ
ครับ ลุย แม่กินนี่กินนี่นี่ หอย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 แม่หอยหอย หอย ไก่ อิ่มจังตังอยู่ครับ
เหลือเยอะเลย ห่อกลับบ้านดีไหม
เป็นความคิดที่ดี น้องครับ ที่เหลือนี่พี่ขอห่อกลับบ้านนะจ๊ะ นี่มันอะไรคุณ
ก็บิลค่าอาหารไงคะ ของวันนี้แล้วก็ของเมื่อวานด้วยทั้งหมดก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่าเสียความรู้สึกอีก หนึ่งพัน ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อย บาทพอดีค่ะ
เดี๋ยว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  ค่าเสียความรู้สึกอะไรของคุณเนี่ย ก็ไหนบอกว่าให้พวกเรากินฟรีไง แล้วมาคิดอย่างนี้นี่มันหลอกลวงกันดิ
ใครหลอกใครกันแน่คะพวกคุณไม่ใช่เหรอที่หลอกฉันอะ
นี่แม่หนู หนูพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
นี่พวกคุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าคุณเนี่ยเอาสก๊อตไบรท์มาใส่ในอาหารของฉันสิทธิ์กินฟรีเนี่ยมันถูกยกเลิกไปตั้งแต่ที่พวกคุณเนี่ยเล่นไม่ซื่อกับฉันละ
อะไรสกอตโบสกอตไบอะไร ไม่รู้เรื่องเลยนี่คุณอย่ามาใส่ความมานะ
เหรอคะ แล้วนี่อะไรคะ
อุ้ย แม่
ที่หายแล้วเต็มคาราเบลเลย
เอ้าคุณลูกค้า หายตาบอดแล้วเหรอคะ
เอาไงดีแม่
ฉันจะไปรู้เหรอ
ถ้าเกิดว่าพวกคุณสองคนไม่รู้ว่าจะเอายังไงฉันมีทางเลือกให้สองทางเลือก <laughs> ทางเลือกแรก ไปโรงพักกับฉันทางเลือกที่สองจ่ายเงินมา สามพันหนึ่งร้อย บาทฉันจะไม่เอาเรื่องพวกคุณ
โอ้ย ทั้งสามพันหนึ่ง
ก็ราคาอาหารตามเมนูไงคะที่คุณสั่งอีกอย่างหนึ่งใครใช้ให้คุณสั่งเยอะเองล่ะ
ไอ้ค่าเสียความรู้สึกหนึ่งพันบาทต้องจ่ายด้วยเหรอ
ต้องจ่ายสิคะ เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ยมาหลอกลวงฉันก่อนทำให้ฉันเสียเวลาแถมทำให้ร้านฉันเนี่ยเกือบเสียชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งลูกค้าฉันเนี่ยก็เกือบหายหมดเพราะว่าร้านฉันไม่มีคุณภาพ <laughs> รายได้ฉันก็หายคิดว่าจ่ายเงินแค่นี้แล้วเรื่องมันจะจบเหรอ
ใช่ค่ะพันหนึ่งยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่พวกคุณทำกับพวกเรา
อ่าเอาโอเคครับผมยอมจ่ายก็ได้แต่แต่คุณต้องสัญญานะว่าคุณจะไม่เอาเรื่องผมอีกอ่ะ
ไอ้มด เอ็งมีตังค์จ่ายเขาเหรอ
หรือแม่อย่าไปเดินคุกแล้ว
ถ้าพวกคุณเนี่ยไม่คิดทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ที่ไหนอีกก็ไม่มีใครเขาเอาเรื่องพวกคุณหรอกอีกอย่างหนึ่งฉันก็มีคลิปอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เลิกเนี่ยฉันจะเอาคลิปเนี้ยส่งให้ตำรวจ
อ่าเลิกเลิกเลิกแล้วจ้ะไม่ทำแล้วจ้ะ ไม่ทำแล้วเลิกจริงๆ แม่จ๋า มีเงินพันหนึ่งไหมไม่พอ
โถ่เว้ย ทั้งเนื้อทั้งตัว ข้ามีอยู่พันเดียวเนี่ย
กลับมาก่อน นี่จ้า
คราวหน้าคราวหลังเนี่ย ก็อย่าไปหลอกลวงใครแบบนี้อีกบาปกรรมเนี่ยมันมีจริงนะคุณ มินเก็บเงินด้วย แล้วคราวหน้าคราวหลังเนี่ยคุณสองคนเนี่ยอย่าไปหลอกลวงคนอื่นแบบนี้อีกเพราะว่าบาปกรรมมันมีจริง รบกวนคุณสองคนเนี่ยออกจากร้านฉันได้แล้ว
หมดเลยไม่เหลือสักบาท แล้วจะกลับไงอะแม่
หืมไอ้ลูกโง่ก็เดินกลับสิวะ
เอ้า แม่จ๋า แม่จ๋าเราด้วยแม่จ๋า
ลุง น้ำส้มขวดหนึ่งจ้ะ
อ๋อหยิบเลยยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบใช่ไหมโอเค นี่ค่ะ อี
เฮ้ย อะไรของหนูเนี่ย
นี่ลุงใช้รักแร้ค่ะน้ำส้มเหรอ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรหรอถามมาได้นี่ลุงสติดีปะเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ย
ลุงทำอะไร
ก็แบบที่ลุงทำอยู่แหละ
มันก็ไม่แปลกนี่ มัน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 แปลกตรงไหนเหรอ
ไม่แปลกหรอลุงลุงบ้าปะเนี่ย คนดีๆที่ไหนเขาทำแบบเนี้ย
นี่มันสูตรของลุง ลุงอะทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว น้ำส้มมันถึงหวานหอมสดชื่นเนี่ยล่ะ
อีลุง เอาค่าน้ำส้มเนี่ยคืนมานะ
อ้าว
เอามา
คืนได้ไงลุงไม่คืน หนูซื้อไปแล้ว
ลุงจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้ ฮัลโหลคุณตำรวจใช่ไหมคะ
ฮะ
มาที่ซอยห้าเดี๋ยวนี้เลยค่ะด่วนเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ลุงคนนี้ค่ะโกงเงินฉันไปยี่สิบบาท
เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณเรียกตำรวจมา เรื่องแค่นี้
เอ้าก็เวลาประชาชนมีปัญหาถ้าไม่เรียกตำรวจให้เรียกบุรุษไปรษณีย์ไง
เออ ไม่ผมรู้ แต่ผมขับรถมาจากโรงพัก เพราะว่าคุณเคลียร์เงินเรื่องยี่สิบบาทไม่ได้นี่เหรอครับ
คุณมันไม่ใช่แค่ยี่สิบบาทแต่ลุงคนนี้สติไม่ดีแล้วเขาก็ใช้
ลุงเขาสติไม่ดี คุณก็เลยจะให้ผมจับคนสติไม่ดีเพราะว่า คุณดันโดนลุงหลอกงั้นเหรอครับ
นี่คุณฉันให้คุณมาช่วยฉันนะไม่ให้มาด่า
คุณครับ งานของตำรวจเนี่ยมีเรื่องใหญ่ให้แก้อีกมากมาย เราไม่มีเวลามาแก้เรื่องแค่นี้หรอกนะครับ
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหม ลุงคะฉันไม่เอาเรื่องลุงแล้วก็ได้ค่ะเห็นว่าลุงสติไม่ดี งั้นฉันขอซื้อเพิ่มอีกยี่สิบนะคะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะหนู
คุณตำรวจคะ ฉันซื้อน้ำส้มให้ขวดหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษที่รบกวนเวลางาน
ดีครับ เข้าใจอะไรง่ายแบบนี้ ตำรวจจะได้ทำงานง่ายหน่อย น้ำส้มเนี่ย หวานนิด เปรี้ยวหน่อย หอมอร่อยชื่นใจดีนะครับ
ถ้างั้นฉันไม่กวนลุงแล้วค่ะทำงานต่อได้เลยค่ะ
ได้ได้
ลุง นี่ ลุงทำบ้าอะไรเนี่ย เออ
เนี่ยแหละสาเหตุที่ฉันต้องการเงินยี่สิบบาทคืน
นี่คุณ คุณรู้ แต่ คุณหลอกผมกินน้ำส้มขี้เต่าลุงนี่นะ
เอ้าใครใช้ให้คุณไม่ฟังแล้วก็ไม่ช่วยฉันล่ะปัญหาเล็กๆแค่เนี้ยโดนเข้าเองอะเป็นไง
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมคุณไม่บอกผมแต่แรก
เอ้าก็ฉันบอกคุณไปแล้วคุณฟังที่ไหนล่ะเนี่ยแหละผลของการไม่ฟังเสียงประชาชน
คุณ
ปัญหาเล็กๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าคุณไม่สนใจ ลุงเขาสติไม่ค่อยจะดีเขาไม่รู้หรอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกอ่ะแต่คุณน่ะสติดีแล้วก็ปกติดีทำไมคุณถึงมองข้ามปัญหา
โอเคโอเค ผมเข้าใจแล้ว ขอโทษ
เอา เอาอีกสักขวดไหมครับ
ไม่ต้องลุง นี่คุณ คุณจะแจ้งความข้อหาอะไรครับ จะแจ้งข้อหาลุงใช้รักแร้คั้นน้ำส้มเนี่ย ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่นะครับอีกอย่างลุงแกก็สติไม่ดีด้วย
ฉันไม่แจ้งความหรอกนะคะ ฉันแค่จะลงบันทึกประจำวันก็พอถ้าให้ฉันถือสาคนบ้าเนี่ยฉันต้องเป็นคนยังไงอะคะ
อืมอืมจะเสร็จได้ยังเนี่ย ลุงจะได้กลับไปขายน้ำส้มต่อ
หืม พอเลยลุง หยุดได้แล้วสงสารลูกค้าเขา
ลุง ลุงต้องผิดอะไรเหรอ
พ่อ นี่พ่อไปก่อเรื่องที่ไหนมาเนี่ย คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พ่อไปก่อเรื่องให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ทีหลังอ่ะคุณต้องดูแลพ่อของคุณให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้ท่านออกมาเล่ขายของแบบนี้อีก
ต้องขอโทษจริงๆค่ะ พ่อฉันสติสตังค์ไม่ค่อยดี แกชอบขโมยรถเข็นขายน้ำส้มของฉันออกไปขายข้างนอกนะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแกออกไปไหน จนบางทีพ่อก็กลับมาเองนะคะ
แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ดูแลท่านอยู่ในสายตาเนี่ย ต้องมีคนก็ไม่รู้ เผลอกินน้ำส้มรักแร้ของพ่อคุณนะ
ขอโทษจริงๆค่ะ ต่อไปฉันจะดูแลพ่อให้ดีกว่านี้นะคะ
งั้นคุณพาพ่อคุณกลับไปพักผ่อนนะครับ
ป้าพ่อกลับบ้านกันเถอะนะ
กลับแล้วเหรอ
คุณตำรวจคะ ฉันต้องขอโทษนะคะ ที่แกล้งคุณให้คุณกินน้ำส้มอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆคุณก็ช่วยเตือนสติผมตั้งหลายเรื่องถือว่าจ้องไปแล้วกัน
ค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
เอาเดี๋ยวผมไปส่งครับ